พี่นัทขอถามเรื่อง
ค่ะ
อดีตสามีที่วิดีโอคอลมาแล้วบอกว่ากลัวเขาไม่
อ๋อค่ะ อืม
move on
อ่า
ยังไงบ้างมันเป็นยังไง
ก็เขาไม่ move on น่ะเราจะทำไงเราก็เขาก็บอกคิดถึงทุกครั้งเลยที่โทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแล้วสำหรับเราอ่ะเรา
เรา move ไปแล้วค่ะเรา move ทำแต่งาน
โอ้โห เออ
<laughs> move ไปนานแล้วค่ะอืมค่ะ
คือติดต่อกันเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับผม
ก็มีโทรมาบ่อยติดต่อมาบ่อยค่ะเพียงแต่ว่าแนทจะไม่อยากรับอะไรมากมายเพราะว่าหนึ่งคือ กลัวเขาแบบ จะ move จากเราไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนานๆถึงจะตอบไปทีหรือบางทีเขาโทรมาเราก็ไม่รับสายก็ใช้เป็น message ส่งกลับไปอีก2-3 วันค่อยส่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมขออนุญาตไหมเวลาโทรมาเขาเองถามสารทุกข์สุขดิบหรือ
ก็ปกติเลยค่ะก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะบอกทุกครั้งว่าคิดถึงนะคิดถึงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามเขาว่าเออเป็นยังไงมีแฟนใหม่หรือยังมีภรรยาใหม่ยังยังเขาก็อยู่กับครอบครัว
อืม อืมอืม
ลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่นัทมองว่าการที่แฟนเก่าติดต่อมามันจะทำให้เขาตัวเขาเองจะ move on ไม่ได้
ใช่ค่ะอยากให้เขา ก้าวไปข้างหน้าไม่อยากให้ผูกพันกับเราอะค่ะแล้วก็เข้าใจว่าเขาก็ผูกพันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แสดงแต่เราไม่ได้ปล่อยเยื่อหรือตัดไม่ได้มีใยให้เขามา
เราพยายามที่จะไม่พูดอะไรที่มันสร้างความสัมพันธ์ในทางคนรักให้กับเขาแต่ว่าให้ในความของเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันได้นะเราเป็นอะไรกันได้นะแต่ว่าให้เว้นวรรคระหว่าง
อ่าอ่าอ่า
คู่รักไว้เผื่อว่าคนในอนาคตข้างหน้าของเราจะเข้ามาเขาจะได้ไม่มีปัญหากับmoment ของเรากับอดีตสามีอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอ่ะแล้วเขาว่าอย่างแล้วเขาเราเวลาคุยกับเราเขามี moment ยังไงบ้างอยากกลับมาอยากมาเยี่ยมเมืองไทย
ถามเป็นไงบ้างคือเขาจะร้องไห้นะก็ไม่อยากคุยกับเขาเวลาเขาคุยเขาจะน้ำตาเขาจะเหมือนจะร้องไห้จะเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะเห็นภาพแบบนั้นก็เลยแบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่รับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออสงสารอ่ะ
เออแล้วเราเคยเขาคุยกันตรงๆไหมว่าเออถ้าคุยกันบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่าคุณเองอาจจะคุณไม่ move on คุณจะต้องแบบว่าเหมือนว่าให้เราให้ความหวังอย่างเงี้ยเราได้บอกเขามา
<laughs> ค่ะ เราไม่ให้ความหวังเขาคือก็ต้องตอนนี้คือเหมือนว่าเขาก็ไม่คิดที่จะหาแล้วอยากจะอยู่กับครอบครัว family อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวแนทเองก็บอกว่าคุณต้องดูแลสุขภาพนะถ้าอย่ามายึดติดอะไรกับฉันเลยเพราะว่าเราก็มีงานของเราและอีกอย่างยิ่งเขายังไม่เห็นว่าเรามีใครอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งรู้สึกเป็นห่วงเออมีความกังวลว่าจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความหวัง แล้วบอกเขาไหมว่าถ้าการที่คุณคุยกับเรามากอย่างเงี้ยเราไม่ได้ให้ความหวังคุณนะ
เออบอกค่ะบอกแล้วก็บอกเขาว่าเราเป็นเพื่อนกันที่ดีนะยังไงเราก็แบบมีความเมตตาให้กันเสมออะค่ะเออ
โอ้เราแมนมากเลยนะ แล้วปฏิกิริยาเขาเราเวลาเราบอกไปบอกว่าพูดตรงๆอย่างเงี้ย
เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเหมือนปลาถูกช็อตไปแบบ
สตันเหรอ
เออเออ stun ไปแป๊บหนึ่งว่าแบบ
อืม
เออคำนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
งั้นแสดงว่าทุกครั้งที่บอกแบบนี้ก็คือเขาจะร้องไห้น้ำตาคลอใช่ไหมคะ
เขาคือทุกครั้งโทรมาแล้วเขาเห็นหน้าเราเขาจะแบบจะคอเขาเป็นคน sensitive มากเขาก็จะแบบ
อืม
เหมือนความคิดถึงของเขาอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แล้วเราไม่ใจอ่อนมากเลยเหรอ
อืม
<laughs> ใจอ่อนยากถ้าเดินไปข้างหน้าเราจะกลับถอยหลังยากแล้วค่ะ
อืมแสดงว่ามันล่วงเลยเวลามาแล้ว
มันหลายปีตั้งแต่หก เราแนบไม่เจอเขาตั้งแต่ปี60นะคะมันความสัมพันธ์ยิ่งตอนที่เราเป็นสามีภรรยากันเนี่ยความสัมพันธ์มันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไม่ได้เจอกันเลย5-6
อ่าอ่า
ปีเนี่ยมันไม่มีแทบจะไม่มีอะไรเลยค่ะมันก็เหมือนคนคนหนึ่งที่เคยเข้ามาแล้วเรียนรู้ชีวิตกันแล้วก็ move จากกันไปเพราะทุกวันเนี่ยทำงานเจอเพื่อนเจอสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ moment ภาพสามีของแนทแทบจะไม่มีอยู่เลยอะ
ก็คือมันจะไม่ย้อนกลับไปเลย
ไม่ก็คือคุยกันได้
แต่พอในเมื่อตอนนั้นที่มันเกิดปัญหาด้วยความที่อ่ะไม่ได้เป็นสามีภรรยาแต่ว่าไม่ได้เจอกันเพราะด้วยโควิดแต่ตอนนี้โควิดมันจางแล้วว่า
อ่า อ่าฮะ
มันจะกลับมานับหนึ่งได้ไหมหรือว่า
ยากแล้วค่ะยากค่ะแต่ก็เป็นได้เป็นได้เหมือนคนที่ รู้จักกันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะดีกว่า
แต่ไม่กลับไปเป็นสามีภรรยากัน
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ
อืมแล้วเขาจะมีแผนมาเยี่ยมเรามะ
เขาเดินทางไหวหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เพราะว่าสุขภาพเขาค่อนข้างแย่พอสมควรแล้วก็ทุกครั้งเขาจะชอบปล่อยเนื้อปล่อยตัวโดยการแบบเหมือนทำเป็นแบบเหมือนผู้พันไก่อะ
อืม อ่ะ
<laughs> ที่แบบไว้หนวดไว้เคราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เรารู้สึกแบบทำไมคุณปล่อยตัวอย่างนี้ไม่ดูแลตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ เออ แต่พอตอนอยู่กับเราอ่ะเราดูแลเขาดีมากเลยนะ
เขาจะดูเขาจะดูแลตัวเองเขาจะโกนหนวดทุกเช้าเขาจะไม่เคยปล่อยให้หนวดตัวเองยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยจะอาบน้ำหล่อทุกวันแต่งตัวหล่อบอกอยู่บ้านแต่งตัวหล่อไว้ไหนอะไรเงี้ย
ละคร
พอเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นไว้หนวดไว้เคราไว้แบบทุกอย่างไว้ผมยาวคือแบบทำไมปล่อยตัวขนาดนี้
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเราเป็นห่วงสุขภาพเขา
เป็นห่วงสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะอืม
อืมแล้วพี่นัทกลัวไหมว่าการที่เราลงรูปไปอย่างนั้นกลัวคนที่จะเข้ามาจีบเราเขารู้สึกว่าอ้าวเรายังมีเยื่อใยกับคนเก่าอยู่หรือเปล่า
อืม อ๋อนั่นเป็นอย่างนี้ค่ะกับใครก็แล้วแต่ที่เคยคบมาแล้วก็จะ status ชัดเจนว่าเอ้ยนี่คืออดีตแฟนนะนี่คือนั่นก็ปัจจุบันก็เป็นเพื่อนกัน
แสดงว่าปกติคือเราไม่เคย
อืม
return แฟนเก่าเลย
ไม่เคยค่ะไม่เคยเป็นเพื่อนกันได้ทุกคนค่ะ
แต่คนนี้คือเป็นเพื่อน
อืม ไม่กลับไปซ้ำค่ะอืมโอเคกินข้าวได้เจอได้แต่ไม่ซ้ำแน่นอนนะคะ
เออ ทำไมเราถึงใจเด็ดขนาดนั้น
ฮะ ทำไมถึงใจเด็ดอ่ะต้องชอบเรียนรู้คนใหม่ชอบศึกษาคนใหม่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เหมือนมีแฟนใหม่แล้วใช่ไหม
อืม ใครคนแฟนใหม่ไหน <laughs> ไม่มี
ไม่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 เราอย่าล็อกแรกเราดูเลิกลากเราดูเลิกลาก
อะไรนะ <laughs> เสียงสูง
คำถามยังไม่จบเราเลิกลากแล้วนะพี่แนท
อะไรอะเอาเราไม่
เราเลิกนะ
ไม่คือไม่ดิ
อ่า
<laughs> ไม่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประสบการณ์ชีวิตอะมันสอนมาหมดแล้วแล้วคนเก่าๆเราก็กินมาอิ่มแล้วไงโอ้
เออ
<laughs> กินมาอิ่มแล้วกินมาหลายปีแล้วก็เบื่อแล้วไงอยากกินของใหม่บ้างอะไรบ้างเออ
อ่ะแล้วตอนนี้มีของใหม่มายัง
ของใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ตอนนี้ของใหม่มายัง
มีของใหม่กินยัง
โอ๊ยอย่าถามถึงของใหม่สิ
ของใหม่กินยัง
ของใหม่เหรอ มันยังไม่มีสถานะชัดเจนดีกว่าคุยคุยกันบ้างก็มีค่ะ
เออ เออทำไมถึงเปิดใจยอมรับคนนี้เพราะปกติเราจะไม่ค่อยแบบว่าเปิดใจ
ไม่ค่อยโอเพนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็สถานะยังไม่ชัดเจนก็คุยได้อะค่ะแต่ว่าถ้าสถานะชัดเจนเดี๋ยวค่อยมาอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเปิดไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า เออคนนี้ถูกจริตเรายังไง เพราะปกติเราคือเราส่วนมากคนก็เข้าใจว่ามาหยอกเรานู่นแต่ว่า
เออ
อ่า
คนนี้เราถึงให้ผ่านขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อุ้ยจริงๆก็ผ่านหลายคนนะเออผ่านหลายคนไม่ผ่านหลายคนแต่ว่าเราเป็นคนชอบทิ้งระยะห่างจนบางทีเขาก็คิดว่าเราทิ้งเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะกลับมาใหม่สรุปเราก็ไปเจอคนใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ้าวไม่รู้เลย เออ เออ
ก็ชอบคนที่สม่ำเสมอค่ะใครที่เห็นเราห่างแต่ยังมีความสม่ำเสมอให้เราเราก็จะให้ความเป็นกรณีพิเศษ
แต่ละคนเนี่ยคือดูมานานหรือยังคะ
เออ
ให้ความสนิทสนมมานานกันหรือยัง
คนนี้เพิ่งดู คนนี้เพิ่งดู คนนี้เพิ่งดูได้ไม่กี่เดือน
อืม อืมขออนุญาตถามเรื่องอายุได้ไหมครับ
เด็กกว่าแนทค่ะ
โอ้ สักเท่าไหร่สักเท่าไหร่
อ่ะอ่ะ
เด็กกว่า30ต้นเองค่ะ
โอ
โอ้
เออ
ย
้
กินเด็กเด็กกว่า 5-6 ปี
อันนี้ไปจีบเขาหรือว่าเขามาจีบคะ
ถามได้ว่าเขาเข้ามายังไงกับเราเหมือนว่า
เขาเข้ามาจีบหรือว่าเราเข้าไปจีบ
เพราะเขาต้องรู้สึกว่าต้องมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วถ้ามาจีบเราอ่ะ
อืมไม่รู้ค่ะ <laughs> แต่จริงๆเนี่ยก็คุยได้หมดนะคุยกับคนอายุเยอะก็ได้เพราะคนอายุเยอะก็คุยกับแนทบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ แล้วคุยกับเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างทำให้เราดูสดใสกระชุ่มกระชวย
อ๋อเนี่ยคุยกับทุกคนสดใสหมดเลยค่ะเพราะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าโลกสดใสคุยต่ำกว่าเรื่องใต้สะดือคุยกับแนทได้หมดค่ะ
เออ
<laughs> เออแนทเป็นคนที่ชอบคุยเรื่องสนุกไม่ชอบซีเรียส
เออแสดงว่าเด็กคนนี้ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากตามที่เราชอบ
อืม อย่าพูดแต่เด็กสิคนแก่ก็มีเออ
แสดงว่าหลายคน
ก็เขาพูดอยู่หลายคนนะ
นับได้ไหมคะ
เอามือยืมมือไหม
อ่ะนับโชว์มาเลยดีกว่า
มือไม่พอขอยืมมือพวกพี่ๆได้ด้วยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยอืม
รถไฟไม่ชนกันบ้างเหรอ
ฮะ
ไม่ชนกันบ้างเหรอที่คุยคุยกันอะ
<laughs> ไม่มี
เคลียร์เก่ง
ไม่ใช่เคลียร์เก่งเป็น
จัด จัดสรรถูก
ก็นับมืออยู่เนี่ยนับมือ
อ่ะ
จัดสรรถูก
ไม่ก็คือเวลาคุยก็คุยทีละคนอะไรอย่างเงี้ยจะคุยกับคนไหนก็ปิดมือถือเครื่องนี้ไว้ <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
แจ้งเตือน
อย่างวันนี้มุมมองความรักเขาเป็นยังไงบ้าง
แนทเปิดกว้างไม่ค่อยผูกมัดอะค่ะต้องชอบคนชัดเจนถ้าใครยังไม่ชัดเจนเราก็ยังไม่ให้ความเป็นพิเศษอืมค่ะ
อืมแล้วอย่าง30ต้นนี่ชัดเจนยัง
แนทยังไม่ชัดเจนกับใครสักคนเลยค่ะ
แต่ก็
อืม
เออ
แค่ผ่านอีก step หนึ่งเข้ามา
ก็เข้ามาจริงๆก็มีหลายคนแต่ก็ดูแต่คนนี้ก็อาจจะพิเศษหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วณวันนี้คิดถึงการมีชีวิตคู่อีกครั้งไหมครับ
คิดถึงการมีชีวิตคู่อีกครั้งไหมเอมถ้ามีใครขอก็อาจจะคิดอืม
ตอนนี้เราเขามาขออยู่
ฮะ
อ่ะเกริ่นขนาดนี้ก็รีบมาขอกันเนาะ
ตอนนี้เราขอ
รอเขามาขอ รอเขามาขอถ้าเขาไม่ขอเราจะไปขอเขาได้ไงอ่ะไม่ได้ด้วยเออเราเป็นผู้หญิงอ่ะอ่า
อ๋อแสดงว่าก็ยังอยากมีชีวิตคู่อีกครั้งเหมือนกัน
ก็อาจจะค่ะถ้ามันไปด้วยกันได้อืมค่ะ
โอเคครับ